One small thing. When you bring me out, can you introduce me as Joker?
If you just
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ 10 ฉากโคตรชอบจาก The Final Cut วันนี้ก็มาถึงคิวของโจ๊กเกอร์ 2019 ฉบับวาคีนฟีนิกซ์ตัวละครที่เรียกได้ว่าหลายคนรอคอยที่จะได้ชมการวิเคราะห์ 10 ฉากของเขามากที่สุด พอๆกับตัวละครโจ๊กเกอร์ฉบับของฮีทเลดเจอร์ จะมีสักกี่ครั้งที่บทบาทของตัวละครในภาพยนตร์นั้น สามารถส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดและเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเราได้แรงมากหลังดูจบ และจะมีหนังสักกี่เรื่องที่ยังฝังอยู่ในหัวเราเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือน กว่าจะสลัดความจริงที่ภาพยนตร์เรื่องนี้กระแทกเข้ามาใส่เราออกไปได้ ครับ วาคินฟีนิกซ์โจ๊กเกอร์และอาร์เธอร์เฟล็กสามารถขุดอีกด้านหนึ่งของตัวเราออกมาได้ในเวลาแค่เพียง 2 ชั่วโมง พวกเขาทำให้เรามองเห็นความจริงของสังคมได้ชัดเจนขึ้นทำให้เราดำดิ่ง ในขณะเดียวกันก็สาแก่ใจกับสิ่งที่หนังเรื่องนี้สบถให้ทุกคนฟัง เริ่มรู้สึกหรือยังครับ ว่าในตัวเราเองก็มี 2 ด้านไม่ต่างจากอาร์เธอร์เฟล็กจากหนังเรื่องโจ๊กเกอร์ การจะเลือก 10 ฉากที่ชอบจากหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากครับ เพราะมันดีงามสุดทุกฉาก และเนื่องจากในหนังมีเหตุการณ์ให้วิเคราะห์ตีความอยู่มาก ผมเลยขอเลือกมาเฉพาะ 7 ฉากสำคัญกับ 3 หัวข้อวิเคราะห์ที่เกี่ยวกับหนังและตัวละครนี้นะครับ และก่อนอื่นคอนเทนต์ในคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ดูหนังเรื่องนี้มาแล้ว เพราะมันเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเรื่อง คนที่ดูมาแล้วถึงจะนึกภาพตามและเข้าใจได้ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ฉากแรกเลยครับ การถูกกลั่นแกล้งครั้งแรกในเรื่องแต่ไม่ใช่ครั้งแรกในชีวิต แค่ฉากที่2ของเรื่องหนังโจ๊กเกอร์ก็เริ่มดึงเราให้ดิ่งลงเล็กน้อยด้วยความสงสารแล้วครับ ฉากนี้เป็นฉากที่อาร์เธอร์เฟล็กกำลังทำการแสดงตลกอยู่ริมถนนใจกลางเมือง แล้วถูกกลุ่มวัยรุ่นเข้ามากลั่นแกล้ง เห็นได้ชัดว่าขณะที่เขาวิ่งตามเด็กพวกนั้นไปพร้อมกับตะโกนให้คนอื่นช่วยเหลือ ไม่มีใครสนใจเขา ใช่แล้วครับ ตัวตลกอย่างเขาไม่มีค่าไม่มีตัวตนในสังคม และเมื่อมาถึงในตรอกเล็กๆ ทันทีที่เขาถูกเอาป้ายอัดหน้าแล้วตามด้วยการถูกกระทืบ อาเธอร์ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เขาแค่นอนขดตัวอยู่เฉยๆ ไม่มีการปัดป้องเพราะมันคือความเคยชิน คือสิ่งที่เขาเคยโดนมาตลอดชีวิต จนเขารู้วิธีที่จะผ่านมันไปได้ก็คือการยอมแพ้และอยู่เฉยๆ บอกตัวเองว่าอดทนหน่อยอีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวมันก็จบ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงครับ เจ็บตัวก็ยังพอทนได้ นอนขดสักพักเดี๋ยวก็พยุงตัวลุกขึ้นไหว แล้วค่อยกลับไปยืนให้เจ้านายที่ไม่สนใจว่าเขาเพิ่งถูกทำร้ายมากลด่า สนใจแค่ป้ายของลูกค้าที่มีค่ามากกว่าอาร์เธอร์เฟล็ก ถึงตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าในฉากแรกของเรื่องทำไมอาร์เธอร์เฟล็กถึงพยายามที่จะยิ้มให้มีความสุขให้ได้บ้าง นั่นเป็นเพราะเขาอาจอยากจะลองมีความสุขจริงๆบ้างสักครั้ง แต่ชีวิตที่ผ่านมาของเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกอาร์เธอร์ ครับนั่นคือชะตากรรมของอาร์เธอร์เฟล็กชายอมทุกข์ผู้มีความฝันอยากเป็นนักเดี่ยวไมโครโฟนสร้างความสุขสร้างเสียงฮาให้กับทุกคนและหวังว่าอาชีพที่เขารักจะทำให้ชีวิตของเขากับแม่ดีขึ้นได้ในสักวัน ขณะที่อาร์เธอร์นั่งดูรายการเมอรี่แฟรงคลินอยู่กับแม่ภาพในหนังก็ตัดไปตอนที่เขาเข้าชมรายการอยู่ในสตูดิโอซึ่งหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าซีนนี้เป็นซีนมโนที่เขาสร้างขึ้นมาเองความน่าสนใจของฉากนี้คือปฏิกิริยาของคนที่อยู่รอบตัวอาร์เธอร์และการตอบโต้กลับแบบน่าสงสารของเขา ตอนที่เมอรี่แฟรงคลินนักจัดรายการที่เป็นไอดอลของเขาเชิญให้ลุกขึ้นเขาภูมิใจและดีใจมากแม้อยากจะมีความสุขในภาพมโนของตัวเองแต่ความจริงที่เขาสลัดไม่หลุดก็ยังตามมาหลอนนั่นคือผู้คนที่ไม่เคยเห็นหัวเขา การยังอยู่กับพ่อแม่ทั้งที่อายุ40กว่าไปแล้วอาจเป็นเรื่องแปลกสำหรับฝรั่งแต่มันไม่ควรที่จะเอามาเป็นเรื่องขำแบบดูแคลนกันคนที่กำลังหัวเราะอาเธอร์ไม่รู้ปุ่มหลังของเขาด้วยซ้ำแต่ก็ยังหัวเราะโดยไม่สนใจการโต้กลับเล็กๆของเขาก็คือการพูดถึงความภาคภูมิใจเดียวของเขาที่มีนั่นก็คือการที่เขาได้ดูแลแม่ผู้แก่ชราเป็นอย่างดีครับ และสิ่งที่เห็นได้อีกอย่างในฉากนี้ก็คืออาเธอร์นั้นโหยหาความอบอุ่นจากพ่ออยู่ตลอดเวลาโดยมโนว่าอยากมีพ่อที่ใจดีแบบเมอรี่แฟรงคลิน สรุปคือซีนนี้อาเธอร์เฟล็กโต้ตอบผู้คนที่ไม่เห็นหัวเขาได้แค่ในความคิดสังคมยอมรับเขาได้แค่ในมโนภาพและความอบอุ่นจากพ่อก็เป็นไปได้แค่ในความฝันครับ ฉากที่ 3 ฉากฆ่าคนในรถไฟใต้ดิน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หนังปูเรื่องราวให้เรารู้แล้วนะครับว่าอาเธอร์นั้นมีซีนหัวเราะที่ไม่สามารถบังคับให้หยุดได้ซึ่งมาจากอาการของโรคที่มีชื่อว่า pseudobulbar affect ที่ในบางครั้งทำให้เขาไม่อาจแสดงอารมณ์ได้ตรงตามความรู้สึกเมื่อเขาเริ่มเครียดก็มักจะหัวเราะออกมาให้เราได้เห็น อาเธอร์ถูกเพื่อนร่วมงานหลอกขายปืนให้เพื่อหวังให้เขาถูกไล่ออกจากงานจนเขาได้ตกงานจริงๆแล้วระหว่างที่อยู่ในรถไฟใต้ดินเขาก็ไปเจอกับพนักงานบริษัท3คนกำลังกลั่นแกล้งผู้หญิงอยู่อาเธอร์เริ่มมีอาการเครียดสะสมมากขึ้นเพราะไม่ชอบเห็นการถูกกลั่นแกล้งและมันทำให้เขาแสดงอาการหัวเราะออกมาในฉากนี้ดูตอนแรกมันเหมือนว่าอาเธอร์กำลังช่วยผู้หญิงด้วยการเบี่ยงเบนความสนใจแม้จะดูเป็นฮีโร่แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้สนใจเขา อาเธอร์หัวเราะทั้งที่ไม่อยากหัวเราะเพราะเขารู้ตัวว่าจะต้องโดนอะไรหัวเราะทั้งที่หวาดกลัวจะมีใครกันที่หัวเราะได้น่าเศร้าขนาดนี้ พัฒนาการของอาเธอร์อย่างหนึ่งในซีนนี้ก็คือการกล้าตอบโต้คนอื่นมากขึ้นแต่ผลลัพธ์มันก็ยังเหมือนเดิมเขาถูกกดให้จมพื้นและถูกบีบคั้นจนต้องระเบิดออกมาเป็นเสียงปืนที่ดังลั่นน่าตกใจ ในตอนนี้สำหรับอาเธอร์มันคือการปลดปล่อยความสุดกลั้น เรารู้ว่าความผิดของทั้ง3พนักงานบริษัทนั้นโทษไม่ควรถึงตายแต่ทำไมลึกๆเรากลับรู้สึกสะใจพอใจกับการกระทำครั้งนี้ของอาเธอร์ ฉากต่อมารู้ความจริงเรื่องแม่ อาร์เธอร์เฟล็กนั้นใช้ชีวิตอยู่กับแม่มาตลอดและโหยหาความอบอุ่นจากพ่อเสมอ ความหวังหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อเขาคิดว่าโทมัสเวนชายที่ร่ำรวยที่สุดในก็อตแทมเป็นพ่อของเขา อาร์เธอร์ไปหาโทมัสและถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง แถมโทมัสยังกล่าวหาว่าแม่ของเขาเป็นโรคประสาทสร้างเรื่องขึ้น การที่คนที่ตัวเองฝังใจคิดว่าเป็นพ่อแท้ๆไม่ยอมรับนั้นเป็นเรื่องที่หนักหนาแล้ว เหตุการณ์ที่จะพูดถึงต่อไปนี้มันหนักอึ้งยิ่งกว่า เรารู้ว่าอาเธอร์นั้นรักแม่มาก ตั้งแต่จำความได้เขาก็อยู่กับแม่มาตลอด สิ่งเดียวที่ทำให้อาเธอร์รู้สึกมีตัวตนก็คือแม่ แต่วันนี้แม่จะไม่เป็นเหมือนแม่อย่างที่เขารับรู้อีกต่อไป อาเธอร์ไปตามหาความจริงเรื่องเพนนีเฟกแม่ของเขาที่โรงพยาบาลจิตเวชอาคัม เขาได้คุยกับคนที่ดูแลเรื่องเอกสารและสังเกตได้ถึงสิ่งที่ชายคนนั้นไม่อยากบอก แต่อาเธอร์ก็ได้เอกสารมาจนได้รู้ความจริงว่า แม่ที่เขารักและดูแลมาอย่างดีที่สุดในชีวิตนั้นไม่ใช่แม่แท้ๆ เป็นแค่คนที่เก็บเขามาเลี้ยงและปล่อยให้คนอื่นซ้อมทำร้ายร่างกาย จนเขาได้รับความกระทบกระเทือนทางสมองอย่างหนัก นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เขาจำเรื่องที่แม่ทำร้ายจิตใจเขาไม่ได้ และจำได้แต่เรื่องดีๆของแม่ ที่ผ่านมาแม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีอะไรอยู่ในชีวิต แต่วันนี้เขาเพิ่งรู้ว่าจริง ๆ แล้ว จากเดิมที่เขาไม่มีตัวตนในสังคม ชีวิตเขาก็ไม่เคยมีอะไรเลยอีกด้วย ไม่เคยมีอะไรที่ดีสักอย่าง เขาใกล้จะดำดิ่งจนถึงที่สุดแล้ว และความดำดิ่งนั้นมันส่งผลมาถึงฉากนี้ครับ อาเธอร์ฆ่าเพนนีเฟรก อะไรที่ทำให้อาเธอร์กล้าลงมือฆ่าคนคนเดียวในโลกที่เขารัก ความสกปรกของสังคม ความลวงโลกในชีวิตของเขางั้นหรือ ถึงจุดนี้อาเธอร์ไม่มีอะไรที่จะเสียอีกแล้ว ชีวิตเขาเกิดมาเพื่อรองรับความระยำของสังคม รองรับระบบรัฐที่ไม่สนว่าถ้ายังปล่อยให้เด็กชายคนหนึ่ง ถูกเลี้ยงด้วยมือของคนที่มีประวัติทางจิตแล้วมันจะเป็นยังไง สังคมไม่สนเขา เขาไม่มีตัวตนตั้งแต่วันที่เขาเกิด และวินาทีที่เขายอมรับอีกตัวตนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ และพยายามที่จะออกมาหลายครั้งแล้วก็เกิดขึ้น วินาทีนั้นก็คือวินาทีที่อาเธอร์ตัดสินใจฆ่าเพนนีเฟล็ก การฆ่าครั้งนี้มันต่างจากการฆ่าชาย3คนในครั้งก่อน ครั้งนั้นเป็นแค่ปฏิกิริยาตอบโต้เมื่อถูกรังแก และไม่ได้ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ โทนภาพยังดูหม่น แต่คราวนี้มันดูส่องสว่างไปหมด อาเธอร์ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น และไม่ปิดกั้นบุคลิกโจ๊กเกอร์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเขามานานอีกต่อไป ฉากต่อมายิงเมอรี่แฟรงคินในรายการถ่ายทอดสด หลังฆ่าเพนนีเฟรกอาเธอร์กลับมาบ้านและซ้อมบทให้กับตัวเอง โดยไม่รู้สึกผิดว่าเพิ่งฆ่าคนมา นั่นแสดงให้เห็นถึงความไม่สนโลกอีกต่อไปแล้วของเขา และโจ๊กเกอร์แบบเต็มตัวก็กำลังไปหาเมอรี่แฟรงคิน ตอนที่อยู่ในลิฟต์ผมว่าช็อตนี้แหละเป็นช็อตที่บอกว่าตอนนี้โจ๊กเกอร์ full power ได้แสดงตัวออกมาอย่างเต็มที่แล้ว หลักฐานคือรอยยิ้มมุมปากตอนที่ลิฟต์กำลังปิดนั่นแหละครับ มันบอกว่าโจ๊กเกอร์กำลังดีใจและสะใจที่ได้เห็นวันแย่ๆแค่วันเดียว นั้นสามารถทำลายคนที่ดีมาตลอดชีวิตอย่างอาเธอร์ได้ ก่อนหน้านี้อาเธอร์คิดจะมาฆ่าตัวตายในรายการเพราะหวังว่าความตายของเขาจะมีค่ามากกว่าตอนที่มีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วเพราะเมอรี่แฟรงคินคือคนที่สมควรตายที่สุดโจ๊กเกอร์นั้นอุตส่าห์ไม่ถือสาการกระทำที่ผ่านมาของเมอรี่วันนี้เขาแค่อยากมาส่งสารเท่านั้น วาทะที่โจ๊กเกอร์พูดในรายการมันกระแทกโดนใจทุกคำแต่การแทรกมุกของเมอรี่ที่ทำให้คนอื่นหัวเราะอาเธอร์เหมือนกดให้เขาไร้ความหมายนั้นมันไม่ควร การเล่นมุกตลกที่ดีนั้นไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นกลายเป็นตัวตลกแม้ว่าจะดูขำแต่คนที่ถูกทำให้เป็นตัวตลกนั้นเขาไม่ขำมีแต่จะสร้างความเจ็บปวดและบาดแผลให้กับผู้ถูกกระทำตอนแรกที่อาเธอร์ออกมาในรายการคนดูในสตูดิโอมองว่าเขาเป็นแค่ตัวตลกคนหนึ่งและสนใจแค่มุกล้อเลียนอาเธอร์ของเมอรี่เท่านั้น เขาไม่มีตัวตนจนกระทั่งบอกว่าเป็นคนที่ฆ่า3พนักงานบริษัทในรถไฟใต้ดินนั่นแหละครับทุกคนสนใจเขาขึ้นมาทันทีนี่สินะต้องทำอย่างนี้ถึงจะมีตัวตน และขอเตือนไว้เลยว่ากรุณาอย่าทำกับคนอื่นเหมือนคนไร้ค่าเพราะว่าถ้าหากคุณล้ำเส้นจนเกินไปสักวันคุณจะโดนเหมือนที่คุณสมควรโดน ความเดือดดาลของเขามันพลุ่งพล่านจนรู้สึกได้ถึงความน่ากลัวจริงๆและนี่แหละครับสิ่งที่ทุกๆคนช่วยกันสร้างมันขึ้นมาโจ๊กเกอร์ มาถึงฉากมีตัวตน ตลอดเรื่องที่ผ่านมาการมีชีวิตอยู่ของอาเธอร์นั้นเป็นเหมือนคนไร้ค่าไม่มีใครมองเห็น จิตแพทย์ที่คอยเขียนใบสั่งยาให้เขาไม่เคยจำได้สักครั้งว่าเขาเคยบอกเล่าอะไรไปบ้างโทมัสเวนเข้าข้าง3พนักงานที่ถูกอาเธอร์ฆ่าทันทีแม้จะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั่นสะท้อนให้เห็นว่าคนเราเลือกมองและเข้าข้างคนที่มีฐานะทางสังคมดีกว่า และเมอรี่แฟรงคินที่เห็นประโยชน์ของอาเธอร์เป็นได้แค่ตัวตลกให้กับงานของเขา และที่ตลกร้ายไปกว่านั้นทั้งที่ตัวอาเธอร์เป็นคนก่อเหตุยิงพนักงานบริษัทแต่คนที่ได้หน้ามีตัวตนขึ้นมาก็คือโจ๊กเกอร์ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความต่างชนชั้นเป็นตัวแทนให้คนที่ถูกกดขี่ลุกขึ้นสู้ไม่มีใครสนใจอาเธอร์จนกระทั่งสิ่งที่เขาทำในรายการของเมอรี่แฟรงคิน อาเธอร์ไม่ได้ทำไปเพราะอยากดังและไม่ได้ต้องการมีตัวตนแล้วเขาแค่อยากทำอยากทำและอยากทำเท่านั้นเองโดยไม่ได้มีความเชื่อในอะไรเลยไม่ได้ทำเพื่อใครด้วยไม่สนการขับเคลื่อนสังคมใดๆแต่ทุกคนก็หันมาบูชาเขาเอง สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนถึงอะไรสะท้อนถึงสังคมการแบ่งชนชั้นด้วยทัศนคติโง่ๆจนทำให้ความคับข้องใจนั้นมันสามารถปะทุขึ้นมาได้ทุกเมื่อขอแค่มีแรงกระตุ้นแค่เล็กน้อยเท่านั้นมาถึงตรงนี้แล้วฟังดูมันน่าหดหู่มากเลยใช่ไหมครับ ครับ นั่นคือ 7 ฉากที่ผมเลือกมาพูดถึง และต่อจากนี้คือการวิเคราะห์นัยยะต่างๆ ที่หนังได้วางไว้ในเรื่องนี้มาตลอดทั้งเรื่องครับ และนัยยะหนึ่งที่หลายคนเอามาพูดหลังดูจบคือ เรื่องราวไหนในหนังเป็นเรื่องจริง และเรื่องไหนคือเรื่องที่อาร์เธอร์เฟล็กจินตนาการขึ้นมา ที่เรารู้แน่ชัดอยู่แล้วคือเรื่องของโซฟีผู้หญิงที่อาร์เธอร์ชอบครับ หนังได้เฉลยไปแล้วว่าฉากออกเดทด้วยกัน ฉากบุกไปจูบเธอถึงห้อง ฉากเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล นั้นเป็นเรื่องที่อาร์เธอร์มโนขึ้นเองล้วนๆ แล้วฉากที่มีโซฟีอยู่อันไหนที่เป็นเรื่องจริงบ้าง ฉากเจอกันครั้งแรกในลิฟต์มีจริงครึ่งหนึ่งและมโนครึ่งหนึ่งครับ สังเกตว่าตอนที่อาร์เธอร์เดินเข้าลิฟต์เขากดปุ่มลิฟต์แทบทุกชั้น แต่พอโซฟีกับลูกเข้ามาลิฟต์ไม่ได้หยุดแวะที่ชั้นไหนเลย แล้วมันเริ่มเป็นการมโนตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่ตอนที่ลิฟต์สะดุดครับ ก่อนหน้านี้เล็กน้อยถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าหลังจากเข้ามาโซฟีเรียกลูกให้ออกห่างจากอาร์เธอร์แถมมองเขาด้วยแววตาที่ไม่ชอบสักเท่าไหร่ แต่พอลิฟต์สะดุดโซฟีกลับเป็นฝ่ายชวนอาร์เธอร์คุยก่อน ผมเดาว่าอาร์เธอร์น่าจะแอบชอบผู้หญิงคนนี้มานานแล้วครับ ความทุกข์ในวันแย่ๆทำให้เขาจินตนาการสร้างความสุขขึ้นมาเพื่อเป็นเกราะให้กับตัวเองมีชีวิตอยู่ได้ อาร์เธอร์จึงสร้างเรื่องของโซฟีขึ้นมาครับ อีกฉากที่ความจริงกับจินตนาการผสมกันอยู่ก็คือ ฉากที่อาร์เธอร์ไปเล่นเดี่ยวไมโครโฟนที่คลับ อาร์เธอร์ได้มาทำการแสดงที่นี่จริง และเขาก็จินตนาการมองเห็นโซฟีมานั่งดูเขาด้วย ตอนที่เขาเล่นได้ห่วยคือเรื่องจริง แต่พอเข้าช่วงที่ผู้คนต่างหัวเราะกับการแสดงของเขา นั่นคือการไหลเข้าสู่การมโนของอาร์เธอร์ อาร์เธอร์ใช้โซฟีเป็นจินตนาการต้านทุกข์จนคิดว่าเรื่องของโซฟีทั้งหมดเป็นเรื่องจริง และเมื่อมารู้ในตอนท้ายว่าความสุขเดียวที่เขามีมันเป็นเรื่องหลอก อันนี้เจ็บมาก การจินตนาการของเขาที่เกี่ยวกับโซฟีอาจเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกสุดที่พวกเขาได้เจอกัน ซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนเจอกันในลิฟต์ ตอนนั้นโซฟีก็อาจจะดีกับเขาตามมารยาทเท่านั้น มันเศร้าแค่ไหนที่ความใจดีเพียงน้อยนิดที่คนแปลกหน้าหยิบยื่นให้ทำให้อาเธอร์จินตนาการไปไกลได้ขนาดนั้น นั่นแสดงให้เห็นว่าอาเธอร์โดดเดี่ยวมากจริง ๆ แล้วยังมีฉากอื่นที่ไม่เกี่ยวกับโซฟีที่เป็นเรื่องมโนของอาเธอร์อีกไหม ฉากไปชมรายการของเมอรี่ตอนต้นเรื่อง หลายคนพอจะเดาออกอยู่แล้วครับว่าไม่ใช่เรื่องจริง และฉากที่เมอรี่เชิญอาเธอร์ไปออกรายการจนนำไปสู่โศกนาฏกรรม กับฉากผู้ประท้วงต่างสรรเสริญอาเธอร์นั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เรื่องจริงก็คืออาเธอร์ได้ไปออกรายการแล้วโจ๊กเกอร์ฆ่าเมอรี่ครับ อันนั้นไม่ใช่เรื่องมโน ทำไมผมถึงคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องมโน ทั้งที่ตอนที่อาเธอร์ออกไปนั่งในรายการ เขาพูดว่ามันเป็นเหมือนกับที่เขาคิดไว้ ซึ่งมันทำให้ตีความได้ว่านั่นคือจินตนาการของเขามากกว่าความจริง แถมท้ายเรื่องเขายังพูดกับนักจิตวิทยาสาวอีกด้วยว่าเขาแค่กำลังคิดมุก เหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วอาเธอร์ถูกจับมาที่นี่ตั้งแต่ตอนที่ตำรวจสองคนไล่จับแล้ว แต่มีทฤษฎีหนึ่งที่ผมสังเกตมาตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบ นั่นคือทฤษฎีการสูบบุหรี่ของอาเธอร์ นี่อาจจะเป็นเครื่องหมายการแยกแยะความจริงกับจินตนาการของอาเธอร์ในเรื่องนี้ครับ อาเธอร์เป็นคนที่สูบบุหรี่จัดมาก นอกจากระหว่างการทำงานแล้วแทบทุกฉากเราจะเห็นว่าเขาสูบบุหรี่อยู่ตลอดเวลา แต่พออยู่กับโซเฟียอาเธอร์ไม่ได้สูบบุหรี่เลย ไปชมรายการเมอรี่ตอนต้นเรื่องด้วย แต่กับตอนที่มาออกรายการช่วงท้ายเรื่อง ตอนที่เมอรี่เข้ามาทักทายเขายังมีบุหรี่อยู่กับตัว แม้กระทั่งตอนที่ฉากผ้าม่านเปิดออกเขาก็เพิ่งทิ้งก้นบุหรี่ เพราะฉะนั้นที่เขาได้มาออกรายการและโจ๊กเกอร์ฆ่าเมอรี่นั้นเป็นเรื่องจริง ส่วนเรื่องไม่จริงก็คือหลังจากนั้นครับ ฉากที่ผู้ประท้วงมาช่วยเขาจากตำรวจและสรรเสริญเขาฉากนี้ แก้ไขข้อสงสัยได้ด้วยทฤษฎีความสุขและทุกข์ของอาเธอร์ อาเธอร์เคยพูดว่าชีวิตเขาไม่เคยมีความสุขแม้แต่วินาทีเดียว เพราะฉะนั้นตีความได้ว่าฉากไหนที่เขามีความสุข ฉากนั้นเป็นแค่จินตนาการของเขา และฉากไหนที่เป็นทุกข์นั่นคือเรื่องจริง เกิดเหตุจราจรในเมืองขึ้นจริงจากการกระทำของโจ๊กเกอร์ครับ แต่ที่ผู้ประท้วงสรรเสริญเขามันเป็นแค่จินตนาการ ยืนยันซ้ำได้ด้วยฉากตอนท้ายที่โรงพยาบาลโรคจิต ตอนที่นักจิตวิทยาถามเขาว่าขำอะไร อาเธอร์ตอบว่ากำลังคิดมุก และมุกของเขาน่าจะเป็นตอนที่ถูกผู้คนที่ประท้วงช่วยและสรรเสริญเขา แต่มุกจินตนาการนี้ของอาเธอร์ก็ไปตรงกับเรื่องจริงเรื่องหนึ่งคือ โทมัสเวนกับเมียถูกฆ่าตายในตรอกเล็กๆต่อหน้าบรูซเวน ครับ มันไม่สำคัญว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอันไหนเป็นเรื่องจริงอันไหนไม่ใช่ แต่มันสำคัญตรงที่ว่าในส่วนลึกแล้วตัวคุณเองอยากให้เรื่องไหนเป็นเรื่องจริงมากกว่า สุดท้ายทฤษฎีซ้ายขวา ทฤษฎีนี้เกิดขึ้นจากการที่ผมสงสัยว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามีโจ๊กเกอร์อยู่ในตัวอาเธอร์ แต่การปรากฏตัวที่ชัดเจนของโจ๊กเกอร์ครั้งแรกที่ปรากฏในเรื่องนั้นมันเริ่มตั้งแต่ตอนไหน จากต้นเรื่องเราจะเห็นได้ว่าอาเธอร์นั้นเป็นคนที่มีปมอะไรสักอย่างอยู่ในใจ และมันทำให้เขากลายเป็นคนที่มีสองบุคลิก ซึ่งอีกบุคลิกหนึ่งของเขานั้นเราต่างเรียกกันว่าบุคลิกโจ๊กเกอร์ หลายคนสงสัยว่าโจ๊กเกอร์มาอยู่ในตัวอาเธอร์ตั้งแต่ตอนไหน มันน่าจะมาอยู่นานแล้วครับ แต่ในเส้นเรื่องของหนังชัดเจนจริงๆ ก็ตอนที่เขานั่งเขียนบันทึกอยู่ที่บ้าน ปกติอาเธอร์เป็นคนถนัดขวาครับ สังเกตได้จากที่เวลาเขาจับทำอะไรก็มักจะใช้มือขวา การแต่งหน้า ไขกุญแจล็อกเกอร์ กดลิฟต์ หรือแม้แต่การใช้เท้า รวมถึงการจดบันทึกอาเธอร์ใช้มือข้างขวามาตลอด จนกระทั่งถึงฉากนี้ที่อาเธอร์ใช้มือขวาเขียนบันทึกข้อความที่เป็นคำถามกึ่งบอกเล่าว่า สิ่งที่แย่ของการเจ็บป่วยทางจิตคือ ตัวอาเธอร์เขียนได้เท่านี้ครับ และก็พยายามคิดหาคำตอบจนเขาเริ่มเครียด และการขยับตัวของเขาก็แปลกไปทันที จากนั้นโจ๊กเกอร์ผู้ถนัดซ้ายก็มาต่อประโยคให้จนจบ สิ่งที่แย่กว่าการเจ็บป่วยทางจิตคือ คนอื่นอยากให้เราทำเหมือนเราไม่ได้ป่วย นั่นคือการออกมาของโจ๊กเกอร์ที่ชัดเจนมากในช่วงต้นเรื่อง ซึ่งฉากก่อนหน้านี้จะมีปรากฏออกมาอยู่หน่อยนึงคือตอนเต้นรำกับปืน แต่ก็ไม่ชัดเจนเท่าครั้งนี้ ครับ และถ้าสังเกตให้ดีหลังจากฉากเขียนบันทึก อาเธอร์มักจะใช้มือซ้ายและขวาสลับไปมาอยู่เรื่อย ซึ่งการกระทำอันไหนมาจากโจ๊กเกอร์และอันไหนมาจากอาเธอร์เรามาดูกันครับ ถูกไล่ออกผ่านตู้โทรศัพท์คืออาเธอร์ฆ่าคนในรถไฟใต้ดินเป็นโจ๊กเกอร์ ในฉากนี้มีข้อสังเกตอีกอย่าง ไม่รู้ว่าทีมงานจงใจหรือเปล่า ที่ให้คนที่เป็นหัวโจกกระทืบโจ๊กเกอร์หน้าตาคล้ายบรูซเวนฉบับ The Dark Knight และคงไม่ใช่ความผิดพลาดของทีมงานอีกแน่ๆ ที่กระสุนที่ยิงออกมาจากปากกระบอกปืนมันเกินจำนวนที่ปืนกระบอกนั้นจะบรรจุได้ กระสุนเกินบอกอะไร มันอาจเป็นนัยยะบอกว่าการกระทำของโจ๊กเกอร์นั้นมักจะมีความเกินจริงผสมเข้ามาด้วย จริง ๆ แล้วชายคนนี้อาจเสียชีวิตตั้งแต่ในรถไฟแล้วครับ แต่ว่าตายที่ไหนผลก็ไม่ต่างกัน มาต่อที่ฉากแยกโจ๊กเกอร์กับอาเธอร์ครับ หลังยิงคนตายเสร็จที่ตกใจและวิ่งหนีเตลิดคืออาเธอร์ ฉากเจอบรูซเวนคืออาเธอร์ รับสายโทรศัพท์จากรายการเมอรี่คืออาเธอร์ แต่ที่คิดแผนร้ายคือโจ๊กเกอร์ครับ บุกห้องโซฟีคืออาเธอร์ และเมื่อได้รู้ว่าโซฟีเป็นแค่จินตนาการ อาเธอร์รู้สึกว่าตนไม่เป็นที่รักที่ต้องการของใครเลย จึงปล่อยให้บุคลิกโจ๊กเกอร์ครอบงำอย่างเต็มรูปแบบ มาถึงฉากฆ่าเพนนีเฟล็กที่ใช้สองมือพร้อมกัน ฉากนี้เหมือนกับว่าโจ๊กเกอร์กำลังต้อนรับอาเธอร์เข้าสู่โลกของเขา และในมุมมองของอาเธอร์มันเหมือนเป็นการประกาศว่าเขายอมรับด้านโจ๊กเกอร์ของตัวเองหมดแล้ว การฆ่าเพนนีก็เหมือนเป็นการฆ่าความเป็นอาเธอร์ให้ตายไปด้วย ฉากฆ่าเพื่อนร่วมงานคืออาเธอร์ และฉากไฮไลท์ของเรื่องฆ่าเมอรี่ต้องเป็นฝีมือโจ๊กเกอร์เท่านั้น สังเกตได้ว่าก่อนฆ่าเพนนีเฟล็กการกระทำที่ไม่รุนแรงมาจากอาเธอร์ที่มีบุคลิกอ่อนแอและยินยอม ส่วนความก้าวร้าวนั้นมาจากโจ๊กเกอร์ที่ชอบความรุนแรงและต่อต้าน แต่หลังจากที่โจ๊กเกอร์สอนให้อาเธอร์ฆ่าคนเป็น อาเธอร์ก็สามารถฆ่าเพื่อนร่วมงานได้แบบไม่ลังเล ทั้งหมดนี้จึงอาจสามารถสรุปได้ว่าเมื่อใดที่ร่างนี้ใช้มือขวานั่นคือตัวอาเธอร์ และหากใช้มือซ้ายนั่นก็เป็นโจ๊กเกอร์ครับ อ้อลืมบอกอีกอย่างครับ ในความคิดของผมทุกการเต้นของอาเธอร์คือโจ๊กเกอร์นะครับ เต้นครั้งแรกกับปืนคือการออกมาแสดงความดีใจที่กำลังจะได้เห็นความรุนแรง ครั้งที่2เต้นเพื่อรักษาไม่ให้อาเธอร์สติหลุดหลังจากฆ่าคน ครั้งที่3เต้นแก้ผ้าฉลองการได้ครอบงำร่างมากกว่าอาเธอร์ และสุดท้ายเต้นฉลองเปิดตัวโจ๊กเกอร์ full power แบบอลังการ ที่เจ๋งคือวาคีน ฟีนิกซ์ในบทอาเธอร์นั้นสามารถเต้นแสดงอารมณ์ออกมาได้ถึง 4 แบบ และมันดูเท่ทุกฉากจริงๆ สุดท้ายอันนี้ผมยังแก้ไม่ตก ทุกฉากที่มีนาฬิกาปรากฏทำไมต้องเป็น 11 นาฬิกา 11 นาทีแล้วมีแค่ฉากในรายการเมอรี่เท่านั้นที่เป็น 10 นาฬิกา 40 นาทีหรือระยะเวลาจากที่อาเธอร์เข้ารายการจนถึงจังหวะที่เขาใช้ปืนยิงเมอรี่มันไปตรงกับเวลา 11 นาฬิกา 11 นาทีพอดี อันนี้หนังต้องการสื่ออะไร ผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างที่ผมคิดเลยครับ ก็ครบจบกันไปแล้วนะครับ การวิเคราะห์แต่ละฉากกับการตีความหนังโจ๊กเกอร์ อย่าลืมว่ามันเป็นแค่การวิเคราะห์อาจมีถูกผิด สาระสำคัญคือการได้แลกเปลี่ยนความเห็นครับ และก่อนจากกันไปอยากบอกน้องๆที่ยังเป็นเยาวชนนะครับ โจ๊กเกอร์เป็นแค่เพียงโลกสมมุติที่ทีมสร้างหนังมีเป้าหมายเพื่อให้คนในสังคมได้ตระหนักถึงความเท่าเทียม การมองเห็นคุณค่าของชีวิตโดยไม่แยกแยะว่าเป็นใครเป็นอะไร ตัวหนังไม่ได้สนับสนุนความรุนแรง ทั้งความรุนแรงจากความโง่ของคนในสังคมที่กระทำต่ออาเธอร์ และความรุนแรงที่โจ๊กเกอร์ตอบโต้กลับ ผลของการทำร้ายผู้อื่นไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่มันไม่ดีทั้งนั้น โจ๊กเกอร์เป็นแค่สัญลักษณ์ของผลการกระทำที่ไม่ดีของผู้คนในสังคม ไม่ต่างจากแบทแมนที่แบทแมนถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความกลัวของอาชญากร เขาเกิดขึ้นจากความเน่าเฟะของสังคมเช่นเดียวกับโจ๊กเกอร์ เพียงแต่แบทแมนถูกสร้างขึ้นโดยการกระทำของอาชญากร ส่วนโจ๊กเกอร์เกิดขึ้นโดยการกระทำโง่ๆของคนทั่วไป ดังนี้จึงอาจคิดได้ว่าทั้งแบทแมนกับโจ๊กเกอร์ต่างฝ่ายต่างสามารถสร้างตัวตนของอีกฝ่ายขึ้นมาได้เช่นกัน ฮีโร่แบบแบทแมนสามารถสร้างโจ๊กเกอร์ได้ และวายร้ายแบบโจ๊กเกอร์ก็สามารถสร้างฮีโร่แบบแบทแมนได้เช่นกัน แต่บทสรุปของแบทแมนกับโจ๊กเกอร์คือการไม่ถูกยอมรับในสังคมเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าความรุนแรงไม่ใช่คำตอบของการแก้ปัญหาครับ การรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราต่างหากที่จะช่วยให้สังคมดีขึ้น อย่างคำพูดที่ว่าความมืดไม่สามารถขับไล่ความมืดได้ มีเพียงแค่แสงสว่างเท่านั้นที่สามารถทำเช่นนั้นได้ครับ และความเกลียดชังไม่สามารถไล่ความเกลียดชัง มีเพียงแค่ความรักเท่านั้นที่สามารถจะทำเช่นนั้นได้ สุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปจากช่อง The Final Cut คงมองเห็นถึงความตั้งใจจริง และความรักในการสร้างช่องนี้ขึ้นมา ผมไม่ขออะไรมากครับ ขอแรงคุณแค่ช่วยกันกดไลค์ให้กำลังใจ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้เพื่อเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ว่าอยากให้ถึงล้านซับไวๆ ขอสัญญาว่าไม่ว่าช่องนี้จะมียอดซับอยู่ที่เท่าไหร่ ผมจะพยายามทำคอนเทนต์ให้มีคุณภาพใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับช่องที่เป็นสตูดิโอใหญ่ให้ได้อยู่เสมอ สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่ารักคุณ ขอบคุณและสวัสดีครับ